สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่โรงแรมซันทราเวลเนสรีสอร์ทแอนด์โฮเทลสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทราจัดโครงการขยายผลวิทยากรเพื่อทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยประจำท้องถิ่นระดับอำเภอและระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทรา โดยมีนายธนกฤษรัตนพันธ์ท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทราผู้อำนวยการกลุ่มงานข้าราชการพนักงานราชการและบุคลากรสังกัดสำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดฉะเชิงเทราเข้าร่วม จากนั้นเวลา 19 นาฬิกานายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมเป็นเกียรติในการรับฟังการบรรยายซึ่งเป็นการบรรยายเรื่องศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนโดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลสมาชิกวุฒิสภาและประธานพิพิธภัณฑ์สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพโดยมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 149 คนเป็นครูขอข่ายระดับอำเภอและครูขอข่ายระดับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ